สนับสนุนโดย Novotel เวียงจันทร์ @hotel.com ครีมเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
เม็ดอมดับเบิลมิ้นท์มิ้น
เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตาจินเจน ลาโนเพลผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากออสเตรเลีย
ถึงเวลาที่คู่แข่งมาเยือนเราช่วงนี้แล้วค่ะพี่ต้า
ไม่อยากดูค่ะ ไปดีกว่า
โอ๊ยใจเย็นๆค่ะพี่ต้า เพราะว่าคุณผู้ชมนะอยากจะทราบนะคะว่า
ค่ะ
ผลนางเอกยอดนิยมประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใคร อย่ารอช้าค่ะ ไปชมกันดีกว่า
ผลโหวตทีวีพูลโพลดารานำหญิงยอดนิยมประจำสัปดาห์นี้ น้ำท่วมท้นทะลักไม่แพ้น้ำใจชาวไทย ที่แห่ช่วยผู้ประสบภัยจากอุทกภัยเลยล่ะค่ะ สาวโดนัทมนัสนันจากละครเย็นหัวใจรักข้ามภพเพิ่งกระโดดเข้ามาติดชาร์ตมาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ส่วนสาวขวัญอุสามณีก็กลับ comeback เข้ามาในชาร์ตได้อีกครั้ง หลังจากหายไป1สัปดาห์จากละครเทพบุตรมารยาเทพธิดาจำแลงค่ะ อันดับ 3 ไต่ขึ้นมาจากอันดับ 4 สำหรับอ้อมพิยดา ที่พิสูจน์ฝีไม้ลายมือให้เห็นประจักษ์อีกครั้ง ในละครเรื่องมาลัยสามชายทางททบ 5 ของเราค่ะ ฟากนางเอกใหม่แกะกล่องอย่างคิมคิมเบอรี่จากละครทาราหิมาลัยเข้ามาในชาร์ตสัปดาห์แรกก็พุ่งมาอยู่อันดับ 2 ซะแล้ว ได้เวลาของนางเอกหน้าเก่าฝีมือเก่าอย่างแอนทองประสม จากละครที่จะมากระชากเรตติ้งในเรื่อง 365 วันแห่งรักค่ะ
โคจรกลับมาพบกันอีกแล้ว กับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเป็นชีวิตคู่ที่เพิ่งเริ่มต้นแต่งงานกัน แล้วก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็ประคับประคองชีวิตกันจนถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Happy Birthday ล่วงหน้า 1 พฤศจิกายนสำหรับสาวแอนด้วยนะคะ เธอคนนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก สวยรวยเก่งนี่แหละค่ะ นางเอกตัวจริง พรุ่งนี้ห้ามพลาดพบกับสกู๊ปสตาร์นิว Special 10 หนังไทยฆาตกรรมสยองขวัญรับวันฮาโลวีนมีเรื่องใดติดโผกันบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะเจ้าค่ะ
ก็ขอ Happy Birthday กับดาราประจำสัปดาห์ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาติดตามความสนุกสนานกันต่อนะคะ 2 ทุ่ม 10 นาทีค่ะ และที่สำคัญ Tv pool Live ก็รอคุณอยู่ห้ามพลาดค่ะ 2 ทุ่ม
ค่ะ
5 นาที
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สบู่เบนเนต C&E ครีมและโฟมบูฮิมะฟูจือเป่าค่ะ
ข้อคิดส่งท้ายวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเราต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าถ้ามัวลังเลอาจจะพลาดโอกาสตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่ในประเทศไทยนะคะกำลังประสบปัญหาอย่างหนักค่ะ เราคนไทยนะคะต้องช่วยเหลือกันสังคมไทยจะได้เป็นสุขค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนต้อง say goodbye ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
TV Pool Tonight.